เคยไหมคะ เวลาที่ต้องทำงานหรือเรียนต่อในสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แล้วรู้สึกติดขัด พูดไม่ออก คิดไม่ออก จนอยากจะร้องไห้เป็นภาษาไทย วันนี้เรามี สาม ประโยคทองคำที่จะช่วยชีวิตคุณไว้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งตอนที่ต้องการความช่วยเหลือ ขอความเห็น หรือแม้กระทั่งตอนที่ต้องนำเสนอไอเดียค่ะ เริ่มต้นที่ประโยคแรก Can you help me with this? หรือ Could you please assist me with this? เวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ แค่พูดประโยคนี้พร้อมชี้ไปที่ปัญหา หรือสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ คนอื่นก็จะพร้อมยื่นมือเข้ามาช่วยทันทีค่ะ จำไว้ว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือการแสดงออกว่าเรากำลังเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ต่อมาเมื่อคุณอยากได้ความเห็น หรืออยากรู้ว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับเรื่องนั้นๆ ประโยคเด็ดคือ What are your thoughts on this? หรือ Could I get your opinion on this? ประโยคนี้เปิดโอกาสให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นทำให้การทำงานเป็นทีมราบรื่นขึ้น แล้วเราก็จะได้มุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะคาดไม่ถึงด้วยค่ะ และสุดท้ายสำหรับสถานการณ์ที่ต้องนำเสนอไอเดียหรือข้อมูลต่างๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะพูดอะไรให้ดูดี ลองใช้ประโยคนี้ I would like to present หรือ Let me share my idea about ประโยคเหล่านี้เป็นการเริ่มต้นที่สุภาพและชัดเจนทำให้ผู้ฟังรู้ว่าคุณกำลังจะสื่อสารอะไร การฝึกใช้ สาม ประโยคนี้บ่อยๆ จะช่วยให้คุณมั่นใจมากขึ้นในการสื่อสารภาษาอังกฤษในที่ทำงานหรือในห้องเรียน ลองนึกภาพว่าคุณสามารถขอความช่วยเหลืออย่างคล่องแคล่ว ขอความเห็นอย่างมั่นใจ และนำเสนอไอเดียได้อย่างน่าประทับใจ โอกาสดีๆ จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะใช้ภาษาอังกฤษ ลองพูดออกไป แล้วคุณจะพบว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าจะรับมือได้เลยค่ะ